สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่17มกราคม67นะครับนำเสนอครับชนเด่นบนเดินยาวชุดที่2ครับ ชุดที่1ลงเสร็จไปแล้วนะครับ ชุดที่1ของเรา ลงไปแล้วตัดได้ที่8กับ2นะครับ แล้วเรามาดูชุดที่2ครับจะได้เลขอะไรผมจะเอา2กับ8นี้ไปชนกับสูตรนี้ให้ดูนะครับ มาพี่น้องครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาก ฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำกันครับ สูตรนี้ผมไม่ใช้ร้อยหน่วยบนบวกกันและบวกด้วยรหัส 9111 ได้4ตัวสูตรที่2ผมให้ใช้10ครั้งที่1บวก9111และงวดนี้คำนวณ16พฤศจิกาครับไปเลยครับร้อยบวกหน่วย9บวก0ได้9 9ไปบวกรหัส9 9บวก9ได้18บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1 8901สูตรที่2ใช้10ครั้งที่1ก็ตัวสีเขียวๆครับ1ไปบวก9ได้0ครับ บวก1ได้1บวก1ได้2บวก1ได้3เอา2สูตรนี้ตัดกัน แล้วเราจะได้เลขเด่น อ่ะอย่างงวดนี้ตัดแล้วได้เลยครับ ได้ที่0กับ1พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ที่ 0xx และ 1xx ได้วิ่ง0วิ่ง1นะครับเราก็จะนำ0กับ1มาวิ่งในงวดมาใช้ในงวดวันที่1ธันวา ออกเลยครับ251 097ก็จะมาเข้าตรง0ตัวนี้ครับ 0xx เสียดายไปหลักร้อยพี่น้องครับ แล้วสูตรนี้มาดูครับสูตรนี้ ออก097มา0กับ9ตัวที่ถูกคือ0ตัวนี้นะ ตัวนี้มี9มาด้วย มาครับดูงวดต่อไปพี่น้องครับ1ธันวาใช้16ธันวาครับ0บวก7ได้7 7บวก9ได้16 6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9 6 7 8 9ร้อยครั้งที่1คือ6 6ไปบวก9ได้15บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8ชนตัวไหนครับ6 7 8งวดนี้ชน3ตัวครับ ชน6ชน7ชน8 เราจะได้ 6xx 7xx และ 8xx พี่น้องครับ ได้มาแบบนี้ครับถ้า5 6 7นี้ไม่มาจะออกที่5995ทันทีเลยนะครับ จะออกที่59ทันทีเลยถ้า6 7 8ไม่มา เรามาดูกันครับ คำนวณ1ธันวาใช้16ธันวา เลขที่ออก3 5 6 7 5 7 7 5 7เราก็จะถูก 7xx ตัวนี้เลยครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ถูก2ตัวงวดนี้7 5 7 7มันซ้ำ2ตำแหน่งเนาะ อย่างสูตรนี้ได้5กับ7มาทั้ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็ว่าได้ตัวนี้ มา5กับ7เราถูกที่ 7x มาดูต่อครับทีนี้ถึง16ธันวาใช้30ธันวาครับ7บวก7เป็น14 4ไปบวกรหัส9ได้13บวก1ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6 3 4 5 6สูตรที่2 10ครั้งที่1คือ5 5ไปบวกรหัส9 5บวก9ได้14บวก1 15บวก1 16บวก1 17ตัดกันพี่น้องครับตัดแล้วได้4 5 6เราจะได้ที่ 4x 6x และ 5x นี้คืองวดที่ผ่านมาที่ลงไว้ ตัดแล้วได้ที่4 4 5 6ไม่ถูกนะครับ4 4พี่น้องครับเพราะไม่คิดว่า4มันจะมาด้วยกันมันมา2ตำแหน่งเนาะ ออกอะไรครับ6 2 5 5 4 4ก็จะถูกที่ 4xx และ 5xx ครับงวดนี้ แล้วกลับขึ้นมาดูครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้า5กับ7งวดนี้เข้า4กับ5และสูตรนี้ก็กลับมาถูก2ตัวอีกคือ4กับ5งวดที่ผ่านมาถูก7ตัวเดียว โอเคครับไปต่อเลยครับ มาถึงงวดปัจจุบันคำนวณ30ธันวาไปใช้17มกราพี่น้องครับ มาดูครับ5บวก4เป็น9 9บวก9เป็น18บวก1เป็น19บวก1เป็น20บวก1เป็น21 8901ครับ สูตรที่2ใช้หลัก10ครั้งที่1คือ0 0ไปบวกรหัส9ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2ตัดมาครับตัดได้ตัวไหนครับงวดนี้เราจะนำตัวไหนไปใช้คือ901นะครับ ตัดออกมาแล้วคือ901เราได้เลขเด่นคือเลข9เลข0เลข1อ่ะได้3ตัวนี้ ถ้า901ไม่มาออก8228ทันทีเลย901มาแล้วจะทำยังไงผมไปชนชุดที่2เลยครับ ชุดที่2ที่ ชุดที่1ครับขออภัย ชุดที่1ได้ตัวไหนครับ ได้2กับ8ตัดกันแล้วได้2กับ8อ่ะ ฝั่งนี้ได้901 901ฝั่งนี้ได้2กับ8อ่ะ จับ VS กันเลยชนกันเลย ได้9229ถ้า9มา เราจะได้ตัวแรกคือ92 29 98 89และ02 20 08และ80 1มาก็จะได้12กับ21 18 81จะได้แบบนี้พี่น้องครับ มันจะได้แบบนี้แล้วถ้า ผมไปตัดเลขปักหลักอีกรอบหนึ่ง นี่คือชุด1ชุด2ชนกันแล้วนะครับ ส่วนเลขปักหลักของเราเลขหลัก ร้อยได้3 4 6 8 หลัก10ได้2 3 8 1ถ้า2 3 8 1นี้ตัวที่ติดก็จะมาติด1ตัวเดียวนะครับพี่น้องครับ จะติด1ตัวเดียวคือตัวนี้ เมื่อเอาไปชนเลขปักหลักนะครับที่ผมลงก่อนหน้านี้นะครับส่วนหลักหน่วย ผมจะเขียนไว้ตรงนี้ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วยคือ901ของเราตัวนี้นะครับ901หลักสิบ ไม่ใช่ครับขออภัยครับหลักหน่วยคือ6 7 8 1 6 7 8 1หลักสิบ2 3 8 1หลักร้อย3 4 6 7 8มาถ้าเรา เอาเลข เด่นบนเดินยาวชุดที่2ที่ตัดกันออกมาแล้วได้901พอเอา901มาใส่เลขหลักสิบ ตัวที่ติดคือติดที่1ตัวเดียวคือตัวนี้ นี่ครับ หลักหน่วย2 3 8หลักหน่วยครับขออภัย8 6 7 1ที่จะมาชนได้ในนี้สูตรที่1ได้2กับ8ก็จะมี8อยู่ในหลักหน่วยครับ901ในหลัก10ถูกแต่1อย่างเดียว8กับ2 8มีสิทธิ์ที่จะมาหลัก10อีกตัวหนึ่ง8ตัวนี้นะครับที่สูตรที่1ได้2กับ8เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้8อาจจะมาที่หลัก10ได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน8ตัวนี้อาจจะมาอยู่ในหลัก10ถ้า8มาก็จะมาชนที่8 6 7 1เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะใส่8เข้าไปอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ เพราะ8ตัวนี้มันมา ถ้า8ตัวนี้มาก็เท่ากับว่า สูตรนี้1จะมาอยู่ในหลักหน่วยก็ประมาณนั้นครับเพราะ901มี1อยู่ในหลักหน่วยด้วย2381และ2ตัวนี้ก็มาติดในหลัก10ตัวที่เพิ่ม ก็จะเพิ่มที่2ที่มีในสูตรนี้ ผมจะเพิ่มเข้ามาก็คือมี2และ8ถ้า2มาก็จะได้ที่2ตัวนี้มาจะมาชนที่2 2 1ก็มีแล้วในนี้2 1 2 1ถ้ามาเป็น2 8 2 8สูตรนี้จะผิดทันที สูตรนี้901เพราะหลักร้อยมันไม่มี901ถ้าออก28สูตรนี้จะผิดทันที901จะไม่มี2ไม่มี8เพราะหลักร้อยไม่มี901ความเป็นไปได้ก็ ถ้าสูตรถูกก็น่าจะเป็นที่18 18และ81 8สลับมาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นที่สุดจะเป็น18ได้นะพี่น้องครับและ81ครับ80ถ้า08ไม่มี10เป็น0ก็ จะเป็นที่80นะครับ แล้วกลับมาตัวที่2ที่ว่ามีเลข2 2สูตรนี้มันได้2กับ8บังเอิญในหลัก10มันมี2ถ้า2มา มันจะเป็นไปได้คือ2 1ทันทีครับ2มาชนสูตรนี้และ1มีในหลักหน่วยก็จะเป็นที่2 1ถ้ากลับมาเป็น8ในหลัก10เพราะเด่นชุดนี้มี2กับ8และ8มันมีในหลัก10 8ที่จะมาได้ก็คือ8 1 8118 ก็มีแล้วครบแล้วครับเพราะฉะนั้นชุดที่1ชุดที่2ชนกัน งวดนี้ชนที่ ทั้งหมดนี้แต่ตัวที่เด่นที่สุดคือ 80 81 18 และ 21 ครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้เลขเด่นที่สุดคือ4ตัวนี้ผมจะจับหลักร้อยคือ 3 4 6 7 8 มาชนหมดนะครับ มาชนเป็น3ตัวตรงให้พี่น้องครับแต่ผมมั่นใจว่างวดนี้ หลักร้อยผมเน้นที่เลขคู่ครับคือ4คือ6คือ8อ่ะแต่ผมจะจับให้หมดเลยคือ380ตัวแรกนะครับคือ380 380 480 680 780และ880พี่น้อง ต่อไปก็จะเป็น21ก็จะได้321 421 621 721 821และทีนี้ก็จะเป็น183 18 418 618 718 818ตัวสุดท้ายก็จะเป็น81ครับ381 481 681 781 881มาถ้าผมให้ผมเลือก ผมจะเลือกชุดนี้881 681 จะได้เด่น3ตัวตรงครับ สูตรนี้ถ้ามันถูกมันก็จะถูก3ตัวตรงนะครับ พี่น้องครับ เพราะมันผมบังคับเอาเลขปักหลักมาชน เอาเลขปักหลักถ้า หลัก10หลักหน่วยหลักร้อยของเราทำงานมันจะถูกตัวตรง ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับชุดที่2งวดนี้ชนได้9 0 1แต่ผมเน้นที่1ส่วนสูตรที่1ชนที่2กับ8ตัวนี้ครับเอาจับชนกัน3คูณ2เป็น6ได้6หาง6หางไปกลับจะเป็น12หาง คือ12หางในนี้12หางผมเลือกออกมา4หาง คือที่วงกลมใส่ระบายสีไว้ แล้ว ใน4หางนี้ผมจับหลักร้อยอยู่ที่5ตัวนี้มาชน5 4 20ได้20ชุด แต่ถ้าเน้นที่เลขหลักร้อยเป็นเลขคู่คือ4 6 8คัดตัวเด่นออกมาแล้วได้แบบนี้ครับ โอเคพี่น้องครับนี่คือ ชนเด่นบนเดินยาวชุดที่2ชนกับที่1ได้แบบนี้ มาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ